แม่จ๋า แม่จ๋า อะไร เอ้าแม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า โอ้แม่จ๋า แม่จ๋า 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 เอาแม่จ๋า จ๋า ไหนพ่อจ๋าอยู่ไหน พ่อจ๋าล่ะ พ่อจ๋าล่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า โอ้ครับแม่จ๋าครับเหรอลูก แม่จ๋าครับ โอ้ครับ แม่ จ๋า แม่จ๋าครับ ตึงเต้นดูเต้นดูตึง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 เอาเต้นสิเต้นสิ เอาโยกโยกเอา แม่จ๋าแม่เอาแม่จ๋า เอาไปไหนไปไหน <laughs> ครับ แม่จ๋าครับ ฉันเลยหนาวไหมลูก